ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดี ทำอะไรก็ขาดทุนไปหมด เฮ้ยเซ็งมากเลย ท่านประธานครับ อ้าว เข้ามา อ่านั่งสินั่ง ผมจะมาขอเบิกเงินท่านประธานครับ ฮะ เบิกเงิน เบิกไปทำอะไร เป็น ค่ารถไถครับค่ารถไถ จะจ้างเขาไถนาหุดครับ เดือนนี้นายทำงานกี่วัน ทำทุกวันครับนาย อยากใช่ไหม อืม เบิกเท่าไหร่เบิกสามพันห้าครับ มีมีใบไหมใบเบิกไปไปไปฝ่ายบุคคลมาหรือยัง ไปเอาไปเอาใบเบิกมา แล้วก็ไปเอาใบลามาฝ่ายบุคคลนะ อืมโอเค นี่ครับท่านประธานครับใบผมเอามาให้แล้วครับ ไหนดูดิ หืม What the fuck? อะไรไถนาหุด ก็คือ ไถนาหุดก็แปลว่า ไถนาครั้งแรกครับ ก็คือเบิกหน้าดินที่มันแข็งก็ไถให้มันร่วนนะครับ ครับผม ไปบอกฝ่ายบุคคลนะแล้วก็ ให้เขา ลงบันทึก เรียบร้อยอ๋ออ๋อ จะเอาเงินใช่ไหม เงินก็ไม่ค่อยมีเศรษฐกิจก็ตก อืม ขอบคุณมากครับท่านประธานครับขอบครับจะรีบกลับมาทำงานต่อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Hey there. Subscribe.